กัปตัน อิศรานุอุดมภูริหิรัญพัฒน์นักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดของทัพนักกีฬาไทยในครั้งนี้ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีจะแข่งขันปืนสั้นยิงเร็ว ยี่สิบห้า เมตรชายในแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยจะลงลั่นไกในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ กัปตัน มาแข่งขันโดยมีคุณแม่พรพักภูริหิรัญพัฒน์ร่วมทีมมาด้วยในฐานะโค้ชเปิดเผยว่าการได้ตั๋วมาแข่งขันถือว่าเป็นความฝันที่เป็นจริงเราทุ่มเทกันอย่างมากนับตั้งแต่กัปตันชื่นชอบการยิงปืนและจับปืนจริงยิงมาตั้งแต่ แปด ขวบจนถึงวันนี้อายุเพิ่งครบ สิบเจ็ด ปีไปหมาดๆตอนนี้หลังจากได้ซ้อมสนามแข่งขันจริงก็มีความมั่นใจที่จะสร้างผลงานให้ออกมาดีที่สุดการมาในครั้งนี้ถือว่าภูมิใจอย่างที่สุดที่ลูกสามารถทำได้สำเร็จการมาถึงฝั่งฝันได้ในครั้งนี้เรารอแต่กำไรชีวิตเพราะเราต้องฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงมากจริงๆแต่เมื่อได้ยินลูกบอกว่าอยากให้ถึงฝันจะคว้าตั๋วโอลิมปิกที่แม่อยากเห็นมาให้ได้สุดท้ายกัปตันก็ทำได้จริงๆจากนั้นก็มาติดเรื่องโควิดก่อนที่เราจะตัดสินใจซ้อมกันอย่างต่อเนื่องที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาแบบเป้ากระดาษซึ่งสถานที่ซ้อมก่อนมาถือว่าปลอดภัยเพราะมีเพียงแค่เราสองคนแม่ลูกเท่านั้นที่เข้าไปซ้อมคุณแม่พรพักกล่าวอีกว่าส่วนตัวมาในครั้งนี้ได้ก็ในฐานะของโค้ชและก็ได้การติวเข้มข้ามประเทศจากรับชูมานตำนานปืนสั้นสามเหรียญทองสองเหรียญเงินในโอลิมปิกและแชมป์โลกสองสมัยชาวเยอรมนีที่ผ่านการแข่งขันโอลิมปิกเกมมากถึงเจ็ดครั้งโดยใช้การสอนข้ามประเทศผ่านระบบซูมทุกวันทุกวันละหนึ่งชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งเดือนก่อนแข่งขันทำให้กัปตันมีเทคนิคในการยิงและมีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับเป้าหมายครั้งนี้ของนักแม่นปืนดาวรุ่งชาวไทยคุณแม่พรพักกล่าวว่าทุกอย่างจากนี้ขอแค่โบนัสไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็รับได้ทั้งหมดขอแค่เล่นให้เต็มที่สร้างความประทับใจในฐานะนักกีฬาทีมชาตินักกีฬาโอลิมปิกก็มากเกินกว่าจะบรรยายแล้วตอนนี้เรารักษาตัวให้ดีที่สุดเนื่องจากอายุของกัปตันยังไม่สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้เราก็เก็บเนื้อเก็บตัวอย่างดีไม่มีการสุงสิงกับใครพอซ้อมเสร็จก็ให้เข้าห้องพักทันทีตอนนี้ก็ปรับตัวได้สบายมากทานอาหารได้และนอนพักผ่อนได้อย่างไม่มีปัญหา